สวัสดีครับพี่น้อง มาคือเก่าละมีหยังหลายเห็นมากิน นี่ปลาดุกครับ ได้ปลาดุกมา มาแกงครับ แกงอ่อม เนี่ยหม้อเดือดแล้ว ใส่ไปเลยปลาดุกนี่ แกงอ่อมปลาดุก นี่ครับผัก มีบวบครับใส่บวบ แซ่บเลย จวด เผ็ดๆเลยพริกจัดไป เนี่ย ล้างครกจักหน่อยล้างครกจักหน่อย จวด คักขนาด เสียบเลยเสียบเลย บัวครับ นี่ บ่ต้อง บ่ต้องฝานเปียกนะ มันอ่อนอยู่ ใส่เลย นี่ ปิดฝาไว้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวให้ปลามันสุกก่อนจังใส่ นี่ หอมหอม บวบก็หอมแล้ว ใส่ข้าวคั่วเข้าไปอีกโอ้ยหอมคักกว่าเก่า นี่ มีตอนใหญ่ครับ ถ้าเกิดมันหวนขึ้นมานี่ ว้ายกินยากเลยแท้เด้อ ลวกปากได้บวม <laughs> นี่ ยิงหน่วยปะ โอ้ยิงหน่วยหนึ่งครับสามหน่วยปะ นี่ บวบหอมบวบหอมเพิ่นว่ะ ใส่บวบเยอะๆ จัวตัว นี่ มือพี่น้องโอ้เดือดบวบๆเลย นี่ ใส่ไปเลยบวบๆเลยมันต้องรีรอจวด เออติ่มหมอหมอกว่าบานนี่ ตามไปด้วยน้ำปลาแดกครับ ใส่เข้าไป แกงนี่มันขาดมาได้กับน้ำปลาแดกนี่แหละ ผงนัวพี่น้องผงนัว นี่ จวดจวด นิดนึงนิดนึง ปิดฝาไปเลยครับ เดี๋ยว หาบวบสุกก่อน มาเบิ่งกันครับ เนี่ย สุกแล้วครับบวบสุกแล้ว โอ้บ้านทีหน่อยๆบาทนี้ เต็มหม้อหม้อกวชิมก่อนชิมก่อน อืม แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ใส่ไปเลยผักครับนี่ ผักอีเลิศผักอีตูต้นหอม จวด จวดมันลงไป ไป เอาครัวครับ ปุ๊บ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  เนี่ย เริ่มหัวขัวหอมหอม คลุกคลิกคลุกคลิก โอ้ผดบวบๆเลยครับ มากินกันพี่น้อง นี่ตอนปลาดุกยังไงเลย เสียบ